GIFF News.
กลับมาพบกับ GIFF News อีกครั้งนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ดิฉันยังคงมีสาระน่ารู้มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเหมือนเคยค่ะ มาเริ่มกันที่สาระน่ารู้แรกเลยดีกว่านะคะ การรับประทานอาหารเช้าค่ะ เป็นการลดความเสี่ยงของการเกิดปัญหาด้านพัฒนาการ หรือการเจริญเติบโตไม่สมวัยค่ะ วันนี้ GIFF News นะคะ มีเคล็ดลับมาฝากค่ะ ห้า แนวทางส่งเสริมสุขภาพสำหรับเด็กยุคปัจจุบันที่คุณแม่ควรรู้ค่ะ หนึ่ง นะคะ อาหารเช้าที่มีประโยชน์ค่ะ แสนอร่อยนะคะ มื้อเช้ากับเมนูที่มีประโยชน์นะคะ ได้สารอาหารครบ ห้า หมู่ค่ะ เราสามารถให้เด็กๆเนี่ยนะคะ อิ่มอร่อยด้วยเมนูง่ายๆค่ะ เช่นข้าวต้มหรือว่าโจ๊กนะคะ เราสามารถเพิ่มเนื้อสัตว์หรือว่าผักลงไปด้วยได้นะคะ และสามารถเสริมความสนุกในการตกแต่งสีสันที่สดใสของผักค่ะ อาจจะทำเป็นรูปตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ เพื่อจูงใจให้เด็กๆเนี่ยนะคะ มีความอยากรับประทานอาหารเช้ามากขึ้นค่ะ สอง นะคะ สร้างต้นแบบในการรับประทานอาหารเช้าค่ะ ครอบครัวนะคะ เป็นต้นแบบที่สำคัญเลยค่ะ ในการปลูกฝังนิสัยแล้วก็สร้างแบบแผนการรับประทานอาหารเช้าให้เด็กๆนะคะ โดยที่พ่อแม่ค่ะต้องสร้างลักษณะนิสัยนะคะ ในการรับประทานอาหารเช้าเป็นประจำให้เด็กๆเห็นก่อนค่ะ ข้อที่สามนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ควรแนะนำและส่งเสริมการรับประทานอาหารเช้านะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ต้องหยุดสั่งก่อนค่ะ และเปลี่ยนวิธีมาเป็นการแนะนำค่ะ ถึงประโยชน์ของการทานอาหารเช้าแทนค่ะ ข้อสี่นะคะ สื่อโภชนาการอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ผู้ปกครองนะคะ สามารถเพิ่มความรู้ให้กับเด็กๆได้จากการสรรหาเว็บไซต์ หรือว่าเกมสนุกๆนะคะ ที่ทำให้ลูกๆเนี่ยนะคะ มีการปลูกฝังนิสัยการรับประทานอาหารเช้า หรือว่าชอบรับประทานผักผลไม้ค่ะ ข้อที่ห้านะคะ โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพค่ะ โรงเรียนเนี่ยนะคะ เปรียบเสมือนกับบ้านหลังที่สองของเด็กๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนจะมีบทบาทมากค่ะ ในการเสริมสร้างลักษณะนิสัยในการรับประทานอาหารเช้าให้กับเด็กๆนะคะ ร้านค้าภายในโรงเรียนเนี่ยจะต้องขายแต่อาหารที่มีประโยชน์ค่ะ แล้วก็ครบถ้วนด้วยคุณค่าของสารอาหารค่ะฟันที่สะอาดนะคะ เหงือกที่แข็งแรงค่ะ ถือได้ว่าเป็นหัวใจนะคะของการมีบุคลิกภาพที่ดีค่ะ รอยยิ้มที่สะอาดสดใสเนี่ยสามารถสร้างความประทับใจเมื่อแรกเห็นนะคะ วันนี้เรามีเคล็ดลับการดูแลช่องปากมาฝากค่ะ แปรงสีฟันนะคะ ควรเลือกแปรงสีฟันที่มีคุณภาพค่ะ ขนแปรงอ่อนนุ่มนะคะ มีประสิทธิภาพในการทำความสะอาดถึงซอกในสุดค่ะ ที่สำคัญนะคะ เราควรเปลี่ยนแปรงสีฟันทุกๆสามเดือนค่ะยาสีฟันค่ะ เราก็ควรเลือกยาสีฟันนะคะ ที่มีประสิทธิภาพในการลดการสะสมของแบคทีเรียค่ะ ซึ่งเป็นบ่อเกิดของปัญหาหลายๆอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นปากนะคะ เหงือกอักเสบ หรือว่าหินปูนค่ะ สำหรับผู้ที่มีปัญหาเสียวฟันนะคะ ก็ควรจะเลือกยาสีฟันที่ช่วยลดอาการเสียวฟันค่ะน้ำยาบ้วนปากนะคะ บางครั้งค่ะ การแปรงฟันอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถทำความสะอาดช่องปากได้อย่างหมดจดนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำยาบ้วนปากค่ะ จะเป็นทางเลือกที่ดีนะคะ ถ้าเกิดเราเนี่ยนะคะ ใช้น้ำยาบ้วนปากทุกครั้งหลังแปรงฟันเนี่ยนะคะ จะช่วยยับยั้งแบคทีเรียค่ะ ซึ่งจะเป็นปัญหาของการที่เราจะเกิดฟันผุนะคะ ช่วยยับยั้งกลิ่นปากค่ะ และช่วยทำให้ลมหายใจของเราเนี่ยหอมสดชื่นตลอดวันค่ะ ไหมขัดฟันค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่ใครหลาย ๆ คนเนี่ยมักมองข้ามนะคะ แต่ไอ้เจ้าไหมขัดฟันเนี่ยแหละค่ะ ช่วยขจัดเศษอาหารนะคะ ที่อยู่ตามซอกฟันหรือว่าซอกเหงือกได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ การใช้ไหมขัดฟันทุกครั้งหลังแปรงฟันนะคะ จะช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียได้ค่ะ กลับมาพบกับสาระดีๆ แบบนี้ได้อีกครั้งนะคะใน GIFF News ค่ะ
GIFF News.